สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading Channel นะคะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีชาวราศีเมษ ลัคนาเมษทุกท่านนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะคะ ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนะคะ ต้องขออภัยนะ เดือนนี้เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ เราจะมาดูกันว่านะคะ การงานการเงินชีวิตความรักครอบครัวของชาวราศีเมษนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันเลย ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ตัวตนของชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณได้ไพ่ High Priestess นะคะ ไพ่ The High Priestess นะคะ เป็นไพ่ของเจ้าหญิงของพระจันทร์ นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ในชุดใหญ่ของ Major Arcana นะคะ เมื่อไหร่ที่ขึ้นมาเป็นตัวตนของเจ้าชะตา ชีวิตของเจ้าชะตาท่านนั้นจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ ในชีวิตเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องการเดินทางนะคะ มันมักจะมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเพื่อให้เราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยังว่ามันก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมที่เราได้ทำที่เราได้สั่งสมไว้นะคะ ไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่เกี่ยวกับอารมณ์นะอารมณ์ล้วนๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะมาเตือนเพื่อนๆว่านะคะ ไม่ควรที่จะเอาอารมณ์มาเป็นที่ตั้งในการที่จะตัดสินใจในการที่จะใช้ชีวิตของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความรักการเงินก็ดีการลงทุนก็ดีนะคะ เราจะต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดด้วยนะคะ อารมณ์คำพูดของเรานะคะ ไม่ควรที่จะอยู่เหนือเหตุผล เพราะฉะนั้น เราควรที่จะ ระมัดระวังนะคะ หรือว่า ควบคุมอารมณ์เราให้ดี หรือว่าคำพูดของเราเวลาที่เราโมโห เวลาที่เราอารมณ์ไม่ดี เราไม่ควรที่จะพูดอะไรออกไป เพราะว่ามันเกิดอารมณ์ไปแล้ว มันอาจจะกระทบกระทั่งกับหัวหน้าเจ้านาย กับเพื่อนร่วมงานลูกน้อง กับครอบครัวคนรักก็แล้วแต่นะ เพราะฉะนั้นควรเราที่จะหยุดนิ่งนะคะ เพื่อนๆ จริงๆไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ค่อนข้างการเกี่ยวกับการเก็บกด การเก็บอารมณ์ การเก็บซ่อนอารมณ์ การที่เราไม่อยากที่จะให้คนอื่นรับรู้ว่าเราเป็นอะไรนะคะ แต่ไพ่ใบนี้พอมันมาเป็นอารมณ์ของเราปุ๊บ แม้เราจะไม่ได้พูด และแม้เราที่จะไม่ได้แสดงออกไปนะคะ แต่การกระทำของเราบางทีมันก็บ่งบอกถึงว่าเราต้องการแบบนี้ เราจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นผู้อ่านก็อยากให้ชาวราศีเมษเดือนนี้นะคะ ต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อน ยิ่งมีไพ่ดาบนะคะ มาอยู่ตำแหน่งที่9แล้ว แล้วก็อนาคตมันอาจจะเกิดการทะเลาะกันนะคะ มีปัญหานะคะ การที่เรามีความคิดมีไอเดีย มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะ มันอาจจะเกิดปัญหาความขัดแย้งกันก็ได้นะคะ แต่หากมองในเรื่องของการงานแล้วนะคะ ไพ่ในใบนี้นะคะ บ่งบอกถึงว่าถ้าชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณต้องการที่จะเปิดธุรกิจไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆ ว่าจะเป็นการเปิดธุรกิจเกี่ยวกับการตกแต่งภายใน นะคะ การตกแต่งร้านนะคะ การรับ เปิดร้านผ้าม่าน เปิดร้านเสริมสวย เปิดร้านอาหาร เปิดร้าน ขายจิวเวลรี่ ขายเครื่องแต่งกายนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไพ่ใบเนี้ยมันเป็นอะไรที่บ่งบอกว่าถ้าเรามีโอกาสหรือว่าเรามีทุนมีอะไรก็แล้วแต่เราสามารถเปิดร้านแล้วจะประสบความสำเร็จ เพราะอะไร เพราะไพ่ที่ทับตัวตนของชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณได้เพศไพ่ Ace of Cups นะคะ ไพ่ Ace of Cups มันจะดีมากๆในเรื่องของข่าวดีนะคะ ร้านที่จะทำร้านอาหาร ร้านที่จะทำร้านที่มีการขายเครื่องดื่ม ร้านที่เกี่ยวกับการบริการสปามัสซาจนะคะ หรือขายอุปกรณ์เกี่ยวกับ พวกกำยานต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็จะ ไปในทางที่ดีนั่นแหละก็ว่าได้ หรือถ้ามองในเรื่องของการได้งานใหม่ อันนี้บอกเลยว่าดีมากๆ คุณมีโอกาสได้รับข่าวดี คุณมีโอกาสได้รับโทรศัพท์จากบริษัท จากคนที่เขากำลังจะว่าจ้างคุณนะคะ ให้คุณได้ไปเริ่มงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย ภายในเดือนนี้ค่ะ กุมภาถึงมีนานะ โอกาสที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยค่ะ จะได้รับข่าวดีในสิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การเดินทาง แล้วก็งาน นะคะ มีโอกาสสูงเลยนะคะ หรือหากใครไม่ได้สมัครงานแต่ยังทำงานออฟฟิศนะคะ ทำงานประจำอยู่ผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ แต่ว่ามันอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปทำงานโปรเจกต์ที่ต่างจังหวัด ไปทำงานสถานที่ไกลๆครอบครัว ไปทำงานจากสถานที่ไกลๆคนรัก อาจจะไม่ได้อยู่ที่เดิมนะคะ หรือบางคนเนี่ย ถ้าเป็นเจ้าของร้านหรือว่าเป็นคนที่ทำธุรกิจอยู่ คุณมีโอกาสที่จะได้ขยับขยาย ได้ไปอยู่สาขาอื่น ได้ไปรับผิดชอบ อาจจะเปิดร้านที่สาขาอื่น เพิ่มเติมสาขา 1 สาขา 2 สาขา 3 อย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสนะคะ ถามว่าอาจจะเป็นแบบปุบปับเลยก็ว่าได้แบบ อุ๊ย เราอยากพอไปอาจจะไปเจอสถานที่ คุณอาจจะไป survey ต่างจังหวัดไป survey แถวริมแม่น้ำนะคะ ริมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แล้วเกิดไอเดีย อยากไปเปิด ร้านค้าอยู่ที่โน่น เผลอๆปุบปับ คุณมีโอกาสได้ บางคนนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากคนรัก ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวนะคะ มีโอกาสได้ไปจับจองที่หรือว่าได้ไปเช่าไปเซ้งสถานที่ต่างๆ เพื่อเปิดร้านเปิดสาขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้คือนะคะ 1 ในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ คุณจะต้องมีเกณฑ์การตัดสินใจในช่วงจังหวะเวลาเนี้ยเดือนนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การรับงาน การไปเปิดสาขา การอะไร ให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจที่เราจะหุนหันพลันแล่น นะคะ โดยอาจจะไม่ได้ไตร่ตรองดีมากนักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่คุณจะต้องไปดีลงานด้วยคนเนี่ยคุณจะต้องระวัง เพราะเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าอาจจะเป็นคนที่มีของอะค่ะ เข้าใจไหมคะ คือเขาจะเป็นคนที่มีของ พอมีคนมีของปุ๊บเนี่ย ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร คุณจะรู้สึกว่าคุณเชื่อเขาไปซะทั้งหมด เขาจะสามารถแบบขายฝันขายจินตนาการให้กับชาวราศีเมษได้ง่าย และจนทำให้คุณตัดสินใจ โดยที่เอ๊ะ เหมือนกับเรากำลังโดนมนต์สะกด ให้ชาวราศีเมษเนี่ยตัดสินใจวางเงินมัดจำเลย วางเงินซื้อตรงนี้เลย วางเงินเซ้งตรงนี้เลย โดยที่ไม่รีรอและไม่เก็บนำเรื่องนี้มาปรึกษากับคนรักมาปรึกษากับครอบครัว เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้อ่านอยากจะเตือนว่าให้ฟังหูไว้หูแล้วก็ศึกษาสถานที่นั้นดี เพราะคุณมีโอกาสที่จะเสียเงิน เพราะอะไรเนี่ยค่ะ 2 เหรียญ 5 เหรียญ เงินที่คุณมีอยู่ในมืออยู่แล้ว อาจจะเป็นเงินที่คุณไปกู้ธนาคารมา ไปเอาสินเชื่อออกมา เพราะว่า ถามว่าชาวราศีเมษเดือนนี้ดีไหมดี แต่ว่าต้องระวังบุคคลที่เข้าหาที่เขานะคะ ที่บอกว่ามีของอ่ะ เขาจะล้วงกระเป๋าเงินของชาวราศีเมษได้อย่างง่ายดาย เพราะฉะนั้นทำในสิ่งที่เราไหวจะดีกว่า หรือว่าทำในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะคะ และพัฒนาจุดเดิมก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปลงทุนเอาเงินของเราเนี่ยไปให้คนอื่นนะ ถ้ายิ่ง 5 เหรียญ 2 เหรียญผู้อ่านจะ บอกว่านะคะ และยิ่งมี Wheel of Fortune มาอยากให้ระวังในเรื่องของการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ในการที่จะเอาเงินไปเช่า แล้วก็ไปเช่าช่วงต่อ หรือเอาเงินก้อนไปให้คนนี้เพื่อที่จะเช่าห้อง แต่คุณก็ไปเช่าต่อ คุณอาจจะโดนเขาโกง อย่างที่บอกอะ พอคนที่เขามีของปุ๊บ คำพูดคำจาของเขาจะเป็นคนที่เฉลียวฉลาดในการพูด เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอะค่ะ ไพ่ใบเนี้ยเขามาเพื่อเตือนว่าอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งเหนือเหตุและผล เราจะต้องมีสติอยู่เสมอ เพราะไม่งั้นน่ะเราอาจจะมีปัญหากับคนรักของเราก็ว่าได้ เพราะว่าเราจะตัดสินใจเร็วไปโดยที่เชื่อมั่นในความคิดของเราโดยที่เราไม่ได้นำเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ ไปปรึกษากับคนรักกับครอบครัวกับเพื่อนฝูงกับคนที่เขาคอยให้คำแนะนำเรา ควรจะหยุดยั้งชั่งใจก่อน เพราะว่ามีโอกาสที่จะโดนคนอื่นมาเอาเงินเราไปเฉยๆ โดยที่ทั้งที่เงินอันนั้นมาเราพยายามเก็บหอมรอมริบ หรือว่าเราเพิ่งจะไปเอามาจากธนาคารเพื่อจะมาลงทุนอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆเนาะ มีอะไรเราก็เตือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อ นะคะถามว่าถ้าเงินชาวราศีเมษมีอยู่แล้วเนี่ยโอกาสจะบอกว่าเดือนนี้ชาวราศีเมษปังนะในเรื่องของการเงินปังเพราะอะไรเพราะคุณได้รับโชคลาภได้รับข่าวดีได้รับเงินจากกิจการที่คุณทำมาจากธุรกิจที่คุณมีจากเงินเดือนที่คุณได้จากโบนัสที่คุณรับมาคุณมีเงินก้อนใหญ่ผู้อ่านมองว่า5เหรียญกับ2เหรียญเนี่ยมันเป็นการที่เราต้องเสียเงินเราต้องเอาเงินไปลงทุนเราต้องเอาเงินไปจ่ายค่าโน่นนี่นั่นจะไปได้คืออยากให้บริหารการเงินให้ดีนะคะโดยที่ไปซื้อทองเก็บไว้ดีไหมแม้จะแพงหน่อยแต่ผู้อ่านก็มั่นใจว่ามันไม่ได้ หลุดลงล่วงลงไปจนมากมายก่ายกองจนทำให้ขาดทุนได้คงไม่ขนาดนั้นหรือเก็บไว้เพื่อเอาไว้เก็งกำไรในการที่จะลงทุนซื้อคอนโดใหม่ๆดีกว่าจะไปซื้อคอนโดมือสองที่เราก็ไม่รู้ว่าเอเจนซี่หรือใครก็ตามที่เราไม่ไว้ใจเขาอาจจะมาหลอกลวงเราก็ได้นะคะเอาไปลงทุนซื้อทองเอาไปลงทุนซื้อกองทุนรวมนะคะหรือว่าฝากเงินซื้อพันธบัตรหรือว่าซื้ออะไรก็ได้ค่ะที่เราสามารถจับต้องมันได้ว่านี่คือทรัพย์สินของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคุณมีโอกาสที่จะเสียเงินเพราะฉะนั้นเอาเงินตรงนี้ไปซื้อทรัพย์สินของเราเป็นเสียอย่างนั้นดีกว่าหรือซื้อประกันชีวิตในระยะสั้น5ปี10ปีเพื่อทุนคืนทุนให้เราดีกว่านะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะปัจจุบันของคุณตำแหน่งที่7คุณได้ไพ่ราชินีดาบราชินีดาบเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง จริงๆแล้วอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนอารมณ์ร้อนหัวร้อนในการตัดสินใจยิ่งมาอยู่กับไพ่ High Priestess แล้วเนี่ยผู้อ่านก็รู้สึกกังวลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณฟังผู้อ่านแล้วคุณจะต้อง ดึงสติกลับมาว่าอย่าไปเชื่อเขาเขาจะพูดอะไรขายฝันแค่ไหนดึงสติเราคิดซะว่าเรามานั่งฟังเอาความรู้ไปก่อนและนำไปศึกษาปรึกษาผู้ที่เป็นกูรูจริงๆนะคะให้มากขึ้นนะคะเราจะได้รู้สึกว่าเราไม่ได้ไปเสียเงินไปกับหรือไปทะเลาะกันไปอะไรกันไปแจ้งความดำเนินคดีโดนโกงอะไรคือเราจะได้ไม่ต้องไปขั้นนั้นนะคะเพื่อนๆอันนี้เรื่องเงินนะค่อนข้างสำคัญมากกับชีวิตของชาวราศีเมษในเดือนนี้เพราะฉะนั้นจะต้องระวังนะคะแต่ถามว่าเดือนนี้ดีตรงไหนดีตรงที่ว่าคุณได้ไพ่ Wheel of Fortune Wheel of Fortune เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่บ่งบอกถึงโชคลาภเงินก้อนความโชคดีผู้ใหญ่ให้คุณสามีภรรยาเติมเต็มในเรื่องของโชคลาภหรือว่าดวงบารมีมาตีคู่อย่างนี้เลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าตำแหน่งที่1กับตำแหน่งที่2ของคุณเนี่ยค่ะได้ไพ่ดีเลย High Priestess แล้วก็ได้ไพ่ Ace of Cups เกี่ยวกับเรื่องราวดีๆการที่คุณจะประสบความสำเร็จ นะคะ ยิ่งไพ่ดวงเฮงของ Wheel of Fortune มาแล้วก็หนึ่งล่ะ คุณมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าโชคชะตาจะนำพาหรือผกผันชีวิตของคุณไปในทางที่ดีหนึ่งละมีโอกาสได้จับเงินก้อน ใครที่ต้องการที่จะขายบ้านขายรถขายที่ดิน เพราะว่าคุณมีอย่างอื่นอยู่แล้วที่ต้องรับผิดชอบ หรือคุณอาจจะลงทุนทำทางด้านนี้อยู่แล้วเนี่ย คุณมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ หรือคุณมีโอกาสที่จะมีนายทุน มีนักลงทุน มีคนที่เขาจะเข้ามาส่งเสริมสนับสนุน ให้ชาวราศีเมษประสบความสำเร็จในการที่จะได้ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสความโชคดีต่างๆนานา มันกำลังจะเริ่มต้นมาเข้ามาทำให้ชาวราศีเมษประสบความสำเร็จมากขึ้น ฝันอยากที่จะทำงานบริษัทดีๆ คุณก็มีโอกาสจะได้ ฝันอยากที่จะได้ที่ดินสักผืน ได้บ้านสักหลัง ที่ไม่ใช่บ้านลอยแต่เป็นบ้านที่มีที่ดินด้วย คุณก็มีโอกาสที่จะกู้หนี้ยืมสินผ่าน เพราะอะไร เพราะ2เหรียญมันคือการเราไปกู้ธนาคาร เพื่อเอาเงินมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะทำนะคะ เลข5นะคะ 5เหรียญแม้จะเป็นการที่เสียเงินนะคะ หลายๆอย่าง แต่การเสียเงินตรงนี้คือผู้อ่านมองว่าคุณมีโอกาสได้กู้ธนาคารผ่านแล้วได้บ้านหลังนี้ แล้วต้องมีการตกแต่งต่อเติม ซื้อเฟอร์ซื้อนั่นซื้อนี่เข้ามาทำให้เงินเนี่ยหมดไปกับการที่เราจะดูแลบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ การที่คุณได้เงินก้อนมาหรือว่าการที่คุณเนี่ยค่ะ ต้องกู้หนี้ยืมธนาคารต่างๆนะมันควรจะเป็นทรัพย์สินที่สามารถจับต้องได้ เพราะฉะนั้นผู้อ่านสามารถพูดได้เลยในเดือนนี้ ชาวราศีเมษลัคนาเมษเงินที่เสียไปจะได้เป็นทรัพย์สินมาแทน หรือคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในการที่จะหนึ่งข่าวดีจากการงานข่าวดีจากการที่คุณได้รับ สิ่งดีๆเข้ามาผู้ใหญ่เขาโปรโมทให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้ไปทำโปรเจกต์ใหม่ๆไปรับโอกาสดีๆจากที่ผู้ใหญ่ให้หรือได้เจอลูกค้าได้เจอนักลงทุนที่ดีเข้ามาสนับสนุนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังอย่างเดียวคือให้บริหารจัดการการเงินของเราในกระเป๋าของเราเนี่ยค่ะให้ดีนะคะแล้วก็ให้นะคะไตร่ตรองพินิจพิเคราะห์ในเรื่องของการที่เรากำลังไปคุยไปต่อรองไปเจรจากับบุคคลที่เราไม่ได้รู้จักแล้วเขากำลังขายสินค้าขายงานให้เราอย่าใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าพูดในเรื่องราวของกลับมาที่ในเรื่องของสุขภาพกันบ้างสุขภาพเนี่ยผู้อ่านอยากให้ระวังในเรื่องของระบบไหลเวียนของโลหิตน้ำเหลือง นะคะ น้ำเหลืองเม็ดเลือดขาวหรืออะไรก็แล้วแต่นะ หรือเม็ดเลือดแดงนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับหัวใจนะคะ มันจะมีโอกาสทำให้เหมือนเราแบบเอ๊ะสูบภาวะเลือดจางเอ่ย เม็ดเลือดขาวน้อย หรือน้ำเหลืองไม่ดี ระบบทางเดินอาหารที่มันทำให้เราย่อยยาก หรือเป็นกรดไหลย้อนอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นกรดไหลย้อนเป็นอะไรเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารอะไรเงี้ยค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษเดือนนี้จะต้องระวังในเรื่องของการกิน การพักผ่อน การดื่มแอลกอฮอล์ หรือการกิน นะคะ ที่ เขาเรียกว่ากินแล้วก็ไม่ได้ดูแลสุขภาพ ระบบขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะต้องระวังในเรื่องนี้ แล้วก็การที่จะเป็น ไมเกรนด้วยจะต้องระวังให้มากๆนะคะ พอมาในเรื่องราวของความรัก ความรักเนี่ยนะคะ ไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะแบบมีทั้งความรักครั้งเก่านะคะ ความรักครั้งใหม่ ความรักที่ทับซ้อนคนที่เรามีความรักแบบรักแบบมือที่3นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความรักของชาวราศีเมษเดือนนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ไม่ว่าคนที่จะมีครอบครัว คนที่มีความรักแบบปิดบังซ่อนเร้น หรือเป็นคนโสดนะคะ ผู้อ่านอยากให้ระวังในเรื่องของ1ถ้าคุณมีคนรักอยู่แล้วนะคะ คุณจะเจอปัญหารักสามเศร้า คนเก่าอยากกลับมา หรือมีบุคคลอื่นเข้ามาชอบคนที่เรารัก เข้ามาแสดงตัวแสดงตนนะคะ อยู่เหนือคนรักของคุณจะทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยไขว้เขวกับความรู้สึก เอ็นเอียงต่อความรู้สึก หรือคนโสดเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ไปเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้ว คนที่เขามีคนรักแต่งงานมีครอบครัวแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะไพ่ The Lover เอ่ย นะคะ ไพ่3ดาบเอ่ยนะ ไพ่ทั้งหมด4ใบเนี่ยค่ะ บ่งบอกถึงการที่มันจะมีปัญหาในเรื่องราวของความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง จนทำให้คุณต้องตัดสินใจแบบไม่ว่าจะตัดสินใจแบบไหนก็แล้วแต่ มันก็ไม่ได้เป็นธรรมต่อทั้ง2ฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย1ฝ่าย2ฝ่ายที่3ของคุณก็แล้วแต่นะคะ มันจะทำให้คนที่รักของคุณนะคะ ที่เขาเคยอยู่กับคุณมาแล้ว แต่งงานมีครอบครัวคุณมาแล้ว เขาจะเสียอกเสียใจหรือว่าแบบว่าทำให้เขารู้สึกไม่ดี หรือคนที่เขาเข้ามาหาคุณโดยที่เขาไม่ได้รู้หรอกว่าตัวคุณเองเนี่ยมีครอบครัวหรือว่ากำลังจะหย่าหรืออะไรแล้วแต่นะคะ มันจะทำให้เกิดปัญหาระหองระแหง เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีเมษต้องระวังในเรื่องราวความรัก การทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของเงินทอง การทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของทรัพย์สิน การค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันไม่ได้ balance นะคะ ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นเรื่องลบเรื่องอะไรนะ แต่แค่ระวังให้ดีๆในเรื่องของความรักนะคะ เพราะว่าเรื่องปัจจัยการเงินรถบ้าน การซื้อจ่ายข้าวของเนี่ยค่ะ มันจะเข้ามามีบทบาทและมาเป็นประเด็นนะคะ ในการใช้ชีวิตคู่นะ แต่ถามว่าโอกาสหลังจากนี้จะเป็นยังไง นะคะ คุณก็ยังได้ไพ่ Ace of Cups แล้วก็ Wheel of Fortune อยู่นะคะ แต่จริงๆแล้วด้วยความที่ไพ่ตัวตนได้ไพ่ High Priestess อะเดือนนี้ในเรื่องราวความรักอยากให้นิ่ง ถามว่ามีคนเข้ามามีคนดีไหมมีสำหรับคนโสด มีคนดีคนที่ใช่เข้ามา แต่ยังไม่ถูกที่ถูกเวลา เพราะฉะนั้นคุณจะต้องให้โอกาสรอเวลาให้กันและกันนะเพื่อให้สถานการณ์ต่างๆของเดือนนี้มันนิ่งมันคงที่ให้จิตใจความคิดความรู้สึกของชาวราศีเมษเนี่ยคงที่ก่อนนะคะ แล้วผู้อ่านเชื่อว่าหลังจากเดือนกุมภาพันธ์ไปชาวราศีเมษชีวิตของคุณจะดีขึ้นเพราะอะไร Wheel of Fortune กับ 8 ไม้เท้ามาในตำแหน่งของเดือนหน้า ในตำแหน่งของเดือนถัดไป โอกาสการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะยิงยาวตั้งแต่กุมภายันมีนาเลยนะคะการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นการได้งานใหม่การได้เดินทางไปต่างประเทศ การที่จะได้รับข่าวดีหรือว่าได้รับอะไรแบบฉุกละหุกแบบเฉียบพลันแบบรวดเร็วแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวจะมีข่าวดีเข้ามานะเพราะฉะนั้นก็อยากให้เดือนนี้ชาวราศีเมษก็เก็บพลังงานของตัวเองไว้ก่อน ดูแลตัวตน ดูแลจิตใจ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ แล้วสุดท้ายแล้วผู้อ่านจะมาพูดคุยกันในเรื่องของไพ่นี้สำหรับเดือนหน้า ยังไงฝากไว้ก่อนนะคะสำหรับท่านใหม่ที่เข้ามาฟังนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะ เรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ